ท่านประธานจะเห็นว่ามีน้ำท่วมอย่างนี้ทุกปีเกิดภัยพิบัติทุกปี สาเหตุจริงๆผมอยากจะเรียนท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับว่าวันนี้นะครับในพื้นที่สูงหรือบนพื้นที่ที่เป็นภูเขาเนี่ยมันไม่มีต้นไม้ครับเราเอาพื้นที่สูงพื้นที่ป่าพื้นที่เขาเนี่ยไปทำการเกษตรปลูกพืชเชิงเดี่ยวโดยเฉพาะข้าวโพดนะครับหรือพืชล้มลุกต่างๆนะครับเวลาฝนตกลงมาเนี่ยฝนเป็นเรื่องธรรมดาครับน้ำจะไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำตามแนวโน้มถ่วงของโลกน้ำไหลลงมาจากรวดเร็วอย่างรวดเร็วเลยครับท่านประธานลงมาในลำห้วยนะครับลำห้วยแม่น้ำหรือคลองเนี่ยครับแม่น้ำลำห้วยเนี่ยไม่สามารถที่จะรับน้ำได้เพราะห้วยหนองคลองบึงเนี่ยมันเท่าเดิมฮะอาจจะตื้นเขินลงทุกปีเสียด้วยซ้ำไปเกิดจากตะกอน
ส่วนตัวก็เห็นด้วยกับที่ท่านพูดนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาระยะยาวโดยเฉพาะการปลูกป่าก็เป็นไปตามที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวครับว่าบนเขาเนี่ยมีการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเยอะถ้าหากว่าต้องการแก้ไขระยะยาวจริงๆการแก้ไขปัญหาเรื่องการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกระผมนายรวี เล็กอุทัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์เขต3พรรคเพื่อไทยครับ แล้วก็กราบเรียนท่านศักดาวิเชียรศิลป์ครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านมากครับที่เสียสละเวลามาตอบกระทู้ของกระผมในวันนี้นะครับ แล้วก็รวมไปจนถึงกราบขอบพระคุณท่านศักดาด้วยนะครับที่ท่านได้ไปลงพื้นที่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนนะครับเพื่อไปเยี่ยมเยียนกับพี่น้องประชาชนผู้ประสบกับอุทกภัยจากพายุบัวลอยที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านรัฐมนตรีครับผมอยากกราบเรียนว่าผลกระทบจากพายุบัวลอยที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะแค่ที่อำเภอตรอน ในวันนั้นเนี่ยผมไม่ทราบว่าท่านได้ไปพื้นที่อื่นอีกหรือเปล่าในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเพราะว่าในอย่างอำเภอน้ำป่าทองแสนขันท่าป่าฟักท่าเนี่ยก็ได้รับผลกระทบที่หนักกว่ามากครับหนักกว่าที่อำเภอตรอนอีก ก็อยากจะกราบเรียนจริงๆครับว่าตอนนี้ที่อุตรดิตถ์ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเนี่ยค่อนข้างหนักมากแล้ว สิ่งที่มันเป็นคำถามกับทั้งคนจังหวัดอุตรดิตถ์รวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยเนื่องจากว่าสถานการณ์ความรุนแรงที่มันหนักเนี่ยแต่สื่อต่างๆค่อนข้างเงียบ รวมถึงการพูดถึงผลกระทบของจังหวัดอุตรดิตถ์ในมุมมองของรัฐบาล ยังค่อนข้างน้อยมาก ผมจึง ไม่ใช่จะน้อยใจนะครับท่านรัฐมนตรีแต่ว่าเป็นคำถามที่อยู่ในใจของคนอุตรดิตถ์ตอนนี้ว่ารัฐบาลมองเห็นอุตรดิตถ์ไหมตอนนี้อุตรดิตถ์กำลังเดือดร้อนมากแล้วท่านจะมีแนวทางอย่างไรซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีครับในวันนี้ที่ตัวผมในฐานะตัวแทนของคนอุตรดิตถ์ครับอยากจะมาสอบถามแทนผู้ประสบภัยทั้งประเทศด้วยครับว่า ทางรัฐบาลจะมีแนวทางในการรับมือกับเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อย่างไรต่อไป ท่านประธานครับผมอยากจะขอกล่าวถึงผลกระทบจากพายุบัวลอยในเบื้องต้นก่อนนะครับทางสไลด์ขึ้นได้เลยครับ สไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับจากผลกระทบของพายุบัวลอยครับเราจะเห็นได้ว่า มีจังหวัดครับที่ได้รับผลกระทบเนี่ย19 จังหวัด คิดเป็นประมาณ 118,371 ครัวเรือนหรือกว่า 390,000 คนนะครับที่ได้รับผลกระทบรวมถึงมีผู้เสียชีวิตถึง 22 ราย ในขณะที่จังหวัดภาคเหนือครับ มีอยู่ 6 จังหวัดครับที่รับผลกระทบทั้งอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรและนครสวรรค์นะครับ คิดเป็น 74,000 กว่าครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ 117,000 คนที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันและมี 11 รายนะครับจาก 22 รายตอนต้นเมื่อกี้ที่เป็นผู้สูญเสียชีวิต แต่ท่านรัฐมนตรีครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับมีผู้เสียชีวิต 8 รายนะครับ จากผู้เสียชีวิต 11 รายเมื่อกี้นี้นะครับและยังมีผู้สูญหาย อีก1รายที่ตอนนี้ยังหาไม่เจอว่าอยู่ที่ใด เมื่อวานนี้ครับผมก็ได้มีการหารือเรื่องนี้ไป แต่วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่ท่านรัฐมนตรีได้มาตอบกระทู้ต่อนะครับ ผมกลับเรียนอย่างนี้ครับว่า แม้สถานการณ์น้ำในปัจจุบันณตอนนี้ครับจะอยู่ในระดับที่ทรงตัวนะครับและมีแนวโน้มที่ลดลงแล้ว แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นครับมันได้ก่อให้เกิดผลกระทบโดยตรงต่อพี่น้องประชาชน ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับว่ามันส่งผลกระทบหนักมากจริงๆบางครอบครัวครับเรียกได้ว่าแทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับท่าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งบ้าน ทรัพย์สินเงินทองพื้นที่ทำมาหากินหรือผลผลิตทางการเกษตร พี่น้องประชาชนไม่เหลืออะไรเลย รวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างทางสาธารณะต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางสะพานหรือสถานที่ราชการครับที่มีความจำเป็นในการอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะโรงพยาบาลครับโรงเรียนรวมถึงศาสนสถาน ก็ล้วนได้รับความเสียหายทั้งสิ้น อีกทั้งครับ ถ้าเราไปลองดูที่สถานการณ์น้ำล่าสุดครับท่านรัฐมนตรี เป็นเรื่องที่น่ากังวลอีกเช่นเดียวกันครับเพราะว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยหลายแห่งครับอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีปริมาณน้ำกักเก็บเนี่ยครับ อยู่มากกว่า 80% รวมกว่า 20 อ่าง โดยเฉพาะเขื่อนสิริกิติ์ครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในปัจจุบันนี้นะครับมีน้ำกักเก็บอยู่ถึง 97% ซึ่งก็ต้องภาวนาครับว่าขอให้อย่ามีพายุอย่าให้มีฝนชุดใหญ่ มวลน้ำขนาดใหญ่ลงมาซ้ำเติมอีกเพราะไม่งั้นเนี่ยคงล้นแล้วก็ส่งผลกระทบรุนแรงมากกว่านี้แน่นอน ดังนั้นครับผมจึงมีประเด็นคำถามครับ 2-3 ข้อที่อยากจะฝากถามไปยังท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานนะครับ และไปยังรัฐบาลครับเกี่ยวกับมาตรการรับมือต่างๆต่อจากนี้ครับเกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติที่เกิดขึ้น โดยคำถามแรกครับจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาครับ ท่านมีแนวทางอย่างไรในการฟื้นฟูเยียวยาพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยในครั้งนี้ รวมถึงท่านได้มีการสำรวจความเสียหายการพิจารณาหลักเกณฑ์และการเร่งรัดเงินเยียวยาเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าและเพียงพอต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงแล้วหรือไม่ โดย ผมทราบครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีครับมีการประกาศเรื่องการเยียวยา 9,000 บาทต่อครัวเรือนเป็นกรณีที่พี่น้องประชาชนครับได้รับความเสียแต่ในกรณีของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักครับอย่างเช่นกรณีผู้เสียชีวิตหรือ บ้านพังทั้งหลังเนี่ย 9,000 บาทคงไม่เพียงพอทางรัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมอย่างไรได้บ้างครับอย่างเช่นการใช้งบทดลองจ่ายหรือกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยของสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นต้นนะครับ รวมไปจนถึงครับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบการเยียวยาตรงจุดนี้ครับ คือมันจะมีข้อจำกัดบางอย่างในเงื่อนไขอย่างเช่นของกรรมสิทธิ์ในที่ดินทำกินการลงทะเบียนเพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์รวมถึงการทำประมงทางรัฐบาลครับมีแนวทางช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้อย่างไรบ้างอยากให้ท่านช่วยสรุปช่องทางที่จะช่วยเหลือผู้เสียหายที่เกิดขึ้นด้วยครับ แต่คำถามแรกประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ต่อไปครับขอเชิญรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านศักดาวิเชียรศิลป์ตอบคำถามที่หนึ่งเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายศักดาวิเชียรศิลป์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ ก่อนอื่นผม ในนาม นายกรัฐมนตรี ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียชีวิต เกิดจาก พายุเกิดจากอุทกภัยน้ำท่วมที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ท่านประธานครับเมื่อ 2-3 วันก่อนผมก็ได้ลงไปในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้พบกับท่านรวี เล็กอุทัยครับซึ่ง ผมทราบข่าวว่า ท่านลงไปทุกวันนะครับก่อนหน้าผมลงไป 2-3 วันว่าท่านไปทุกวันไปดู พี่น้องประชาชนและผู้สูญเสียนะครับเกิดจากน้ำท่วมต้องถือว่าฉับพลัน ท่านประธานครับ ผมได้สอบถามชาวบ้านว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าฝนตกหนักมากเลยครับเกิดจาก พายุ ฝนนะครับตกเป็น ทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วก็น้ำในแม่น้ำเนี่ยเอ่อล้นขึ้นมานะครับทำให้ท่วม บ้านเรือน ทั้งหมด7อำเภอเลยครับไม่ใช่อำเภอตอนอำเภอเดียวที่ผมไป7อำเภอ42ตำบล280หมู่บ้าน นะครับ มีครัวเรือนราษฎรเนี่ยเสียหายอยู่ 10,623 ครัวเรือนซึ่งข้อมูลตรงกันกับทางราชการครับของท่านรวีนะครับ วันนี้ รัฐบาลทำอะไรบ้างนะครับ ปกติแล้วในแนวทางช่วยเหลือของรัฐบาลเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็จะมีเงินอยู่ส่วนหนึ่งคือประมาณสัก20 ล้าน 30 ล้านนะครับเขาเรียกว่าเยียวยาดูแล ผู้ประสบภัยในเบื้องต้นนะครับวันนี้ทางจังหวัดก็ได้จ่ายเงินไปบางส่วนแล้วนะครับ ส่วนที่สอง นะครับท่านประธานครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้สั่งการให้สำรวจนะครับ แล้วก็ทำประชาคมเหมือนตรวจสอบว่าแต่ละรายเนี่ย เสียหายจริงไหมเสียหายอะไรบ้างเสียหายเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะอนุมัติกรอบวงเงิน นะครับทั้งสิ้นเนี่ยทั่วประเทศนะครับ ถึง 685,554 ครัวเรือนนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นมา ซึ่งใน 680,000 เนี่ยก็จะรวมของอุตรดิตถ์เนี่ยอีก 100,623 ครัวเรือน นะครับซึ่งเรื่องนี้จะอนุมัติกรอบในวงเงินเป็นเงินทั้งสิ้นถึง 6,000 กว่าล้านบาท จะเข้าครม.ในวันที่ 14 อังคารเนี่ยครับเพื่อที่จะไปเยียวยาช่วยเหลือ กับ ราษฎรที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมทั้งประเทศเลยครับตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงปัจจุบัน วันนี้นะครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ อำเภอก็เร่งทำประชาคมสำรวจข้อมูลผมเชื่อว่าถ้าอนุมัติกรอบวงเงินแล้วเนี่ย ราษฎรที่ประสบปัญหานะครับน้ำท่วมทั้งหมดตั้งแต่พฤษภาเนี่ย จะได้เงินทั้งหมดไม่เกินภายใน สัปดาห์หนึ่งนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจกับสาเหตุที่เกิดขึ้น ครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานจะเห็นว่า มีน้ำท่วม นะครับ อย่างนี้ ทุกปีเกิดภัยพิบัติทุกปี ครับสาเหตุจริงๆผมอยากจะเรียนท่านประธานไปยัง เพื่อนสมาชิกนะครับว่า วันนี้นะครับในพื้นที่สูงหรือบนพื้นที่ที่เป็นภูเขาเนี่ย มันไม่มีต้นไม้ครับ เราเอาพื้นที่สูง พื้นที่ป่าพื้นที่เขาเนี่ยไปทำการเกษตรปลูกพืชเชิงเดี่ยวโดยเฉพาะข้าวโพด นะครับหรือพืชล้มลุกต่างๆนะครับ เวลาฝนตกลงมาเนี่ย ฝนเป็นเรื่องธรรมดาครับน้ำจะไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำ ตามแนวโน้มถ่วงของโลก น้ำไหลลงมาจากรวดเร็วอย่างรวดเร็วเลยครับท่านประธานลงมาในลำห้วย นะครับลำห้วยแม่น้ำหรือคลองนะครับแม่น้ำลำห้วยเนี่ยไม่สามารถที่จะรับน้ำได้เพราะห้วยหนองคลองบึงเนี่ยมันเท่าเดิมฮะอาจจะตื้นเขินลงทุกปีเสียด้วยซ้ำไปเกิดจากตะกอน วันนี้นะครับปริมาณฝนมันอาจจะ มาก มากบ้างน้อยบ้างตามจุดตามฤดูกาล ที่อุตรดิตถ์นะครับ ผมเข้าใจว่าเหนือขึ้นนั้นไป เหนือที่ชุมชนอยู่นะครับน่าจะเป็นพื้นที่ที่ ราษฎรเนี่ย ปลูกพืชเชิงเดี่ยวแล้วฝนลงมาอย่างรวดเร็วน้ำก็เอ่อท่วม ใช้เวลาเอ่อท่วมสักผมจากข้อมูลถามชาวบ้านว่า อยู่2 คืนนะครับเป็นเรื่องที่ชาวบ้านอยู่อย่างแสนสาหัสมาก ถ้าวันหน้าแนวทางถ้าเราจะทำให้ดีที่สุดเนี่ยครับป้องกันน้ำท่วมเนี่ย ผมก็อยากจะว่าไม่มีอะไร ดีที่สุดก็คือการฟื้นฟูพื้นที่ป่าเขาหัวโล้น วันนี้ประเทศไทยในภาคเหนือเนี่ยมันมีการสำรวจ เมื่อปีพ.ศ. 2557 ภาคเหนือทั้งหมดนะครับมีพื้นที่เขาหัวโล้นเนี่ยประมาณ10 ล้านไร่ปี57นะครับวันนี้อาจจะเป็น11 12 ล้านไร่ก็ไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่ต่ำกว่า10 ล้านไร่ พื้นที่10 ล้านไร่เนี่ยครับ ถ้ามันสามารถ เป็นป่า หรือ เป็นพื้นที่ที่มีต้นไม้อยู่เนี่ย มันจะอุ้มน้ำไว้ได้อย่างมหาศาลเลยครับ ในพื้นที่ป่า1 ไร่นะครับสามารถ เก็บกักน้ำได้ประมาณ800 ลูกบาศก์เมตร10 ล้านไร่เนี่ยถ้าผมคำนวณเร็วๆคร่าวๆเนี่ยจะได้ถึง 80,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ 80,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยน้ำขนาดไหนครับท่านประธานครับ เขื่อนภูมิพล นะเขื่อนภูมิพลที่สร้างมา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2510 ต้นๆนะครับ เก็บน้ำได้แค่ 10,000 เดียว 10,000 เดียวนะครับ ท่านประธานครับ10,000 เดียวแต่ป่า10 ล้านไร่เนี่ยเก็บได้ถึง 80,000 นะครับ 10,000 เดียวก็ 80,000 ต่างกันมากครับ ลองนึกนะครับถ้ารัฐบาลนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มทยอยปลูกป่าหรือฟื้นฟูอย่างจริงจังนะ ผมเชื่อว่าสาเหตุการน้ำท่วมอย่างฉับพลันทันด่วนเนี่ยจะน้อยลง จะมีก็ไม่รุนแรงเท่าที่เราพบเห็นนะครับแล้วผมเชื่อว่า ถ้ารัฐบาลไม่วางแนวทางนะครับที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาในระยะยาว นะครับ ในการป้องกันน้ำท่วมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เราเสียเงินเพื่อจะเยียวยาฟื้นฟูและบูรณะเนี่ยปีไม่ต่ำกว่า 300,000 ล้านครับ แล้วผมเชื่อว่ารัฐบาลนายกอนุทินชาญวีรกูลที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย อาจจะวางแนวทางที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วม นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมรับราชการมาจนถึงเป็นผู้แทนแล้วมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ยังไม่มีใครที่คิดที่จะทำในการป้องกันในระยะยาวเลยครับ ถ้าเราไม่ทำนะครับผมเชื่อว่าการเยียวยาจะสูงขึ้นจาก300,000 ล้านไป400,000 ล้าน500,000 ล้านทุกปี เมื่อเราใช้เงินเกี่ยวการเยียวยาบูรณะ อุทกภัยวาตภัยไปเรื่อยๆเนี่ยครับเราจะไม่มีเงินมาพัฒนาประเทศเลยครับ แล้วเราก็จะสูญเสียนะครับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไปเรื่อยๆเรามีป่าแล้ว ไม่ใช่ว่าเราจะป้องกันน้ำท่วมได้อย่างเดียว เมื่อมีป่ามีต้นไม้นะครับ มีความชื้น PM 2.5 ก็ไม่เกิดครับ สุขภาพนะครับร่างกายนะครับคนที่อยู่ในภาคเหนือ นะครับหรืออยู่ที่อยู่ในกทมหรือทั้งประเทศนะครับผมเชื่อว่า ครับจะสูบอากาศที่บริสุทธิ์ไม่มี PM 2.5 เราก็ไม่ต้องเสียเงิน นะครับในการที่จะป้องกันเรื่อง PM 2.5 อีก นี่เห็นไหมครับถ้าเราลงทุนนะครับในการที่เราจะฟื้นฟูป่าอย่างจริงจังนะครับ วันนี้ผมก็ยังเห็นว่าที่ผ่านมาการฟื้นฟูป่าอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จ มากเท่าที่ควร นะครับเพราะก็ยังมี ประชาชนบางกลุ่มบางส่วนอยากได้พื้นที่เพื่อไปทำการเกษตร แต่ทำการเกษตรมันก็เป็นภาระกับรัฐบาลหรือส่วนราชการอีกว่า ต้องมา พยุงราคา หรือประกันราคาพืชผลเกษตร ซึ่งตกต่ำลงวันนี้ต้องบอกว่าพืชผลเกษตรเนี่ย ในอดีตอาจจะดีขึ้นแต่วันนี้ตกต่ำลงเกือบทุกตัวครับท่านประธานครับ ก็ผมก็ยัง อยากจะเสนอท่านประธานตามที่แนวทางในการป้องกัน ปัญหาน้ำท่วมและอุทกภัย ในเท่านี้ก่อนนะครับส่วนเรื่องเยียวยา ท่านถามว่า เมื่อไหร่จะได้ผมมั่นใจว่า ไม่เกิน2 สัปดาห์นะครับผู้ที่รับการเยียวยาในขั้นแรกเนี่ยรายละ 9,000 ทั้งหมดของที่อุตรดิตถ์เนี่ยหมื่นกว่ารายนะครับหมื่นกับ623ครัวเรือนนะครับได้แน่นอนครับรวมทั้งประเทศก็ประมาณ 685,554 ครัวเรือนครับเพราะว่าเราจะเข้าครม. 14 นี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณรัฐมนตรี ศักดาครับเชิญท่านรวีถามต่อคำถามที่สองครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับที่ช่วยชี้แจงเรื่องค่าเยียวยานะครับก็ ส่วนตัวก็เห็นด้วยกับที่ท่านพูดนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาระยะยาวโดยเฉพาะการปลูกป่าก็เป็นไปตามที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวครับว่า บนเขาเนี่ยมีการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเยอะถ้าหากว่าต้องการแก้ไขระยะยาวจริงๆการแก้ไขปัญหาเรื่องการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแต่ทีนี้ครับท่านขออนุญาตกลับไปที่ตัวเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็อยากจะขอฝากนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ท่านก็ได้ชี้แจงตอบไปแล้วเรื่องของ กำหนดระยะเวลาแล้วก็เงินช่วยเหลือเยียวยานะครับแต่ในส่วนของคนที่เขาได้รับผลกระทบหนักมากๆอย่างที่ผมบอกครับว่าสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สินแล้วก็บ้านหายทั้งหลังอย่างเงี้ย ถ้ามีช่องทางใดอย่างเช่นงบทดลองจ่ายหรือว่างบกองทุนของผู้ช่วยเหลือประสบภัยสำนักนายกเนี่ยถ้ามันสามารถมาช่วยพี่น้องประชาชนได้จะเป็นการช่วยเหลือพวกเขาได้มากยิ่งขึ้นนะครับรวมจนถึง ภาคการเกษตรด้วยซึ่งมักจะมีความล่าช้าในการเยียวยารวมถึงต้องเสียหาย 100% บ้างมีเงื่อนไขยิบย่อยเยอะไปมากก็อาจจะฝากทางรัฐบาลครับช่วย พิจารณาหลักเกณฑ์เหล่านี้ให้ มีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนในคำถามข้อที่2ครับ ท่านมีแนวทางอย่างไรในการรื้อฟื้นครับสิ่งปลูกสร้างสาธารณะอย่างเช่นถนนหนทางหรือสะพานครับรวมถึงการซ่อมแซมปรับปรุงสถานที่ราชการ ที่เป็นที่จัดทำบริการสาธารณะแก่พี่น้องประชาชนเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลรวมถึง วัดวาอารามที่ได้รับความเสียหายครับให้กลับคืนมาโดยเร็วครับ ขอบคุณครับ
ครับขอเชิญรัฐมนตรีตอบคำถามที่สองครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ คำถามของท่านรวีเล็กอุทัยเกี่ยวกับเรื่อง ในการดูแลภาคเกษตรนะครับที่เสียหายแล้วก็บ้านเรือนนะครับที่มันเกิน 9,000 บาทท่านคงจะอยากให้ทางรัฐบาลช่วยประเด็นนี้ หรือจะให้เอาเงินกองทุนอื่นๆไปสนับสนุนครับ3ประเด็นนี้ผมรับที่จะไปดำเนินการประสานงานให้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เสียหายนะครับ ส่วนเรื่องบูรณะนะครับในสถานที่ราชการถนนหนทางวัดหรือสะพานนะครับ ผมจะกำชับนะครับหลังจากนี้จะกำชับเจ้าที่ให้ไปทำให้โดยเร็วที่สุดแต่ผมได้พูดคุยกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็พยายามเร่งนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีงบประมาณเข้าไปทำ วันนี้ให้ เริ่มดำเนินการเมื่อ 2-3 วันก่อนแล้วค่อยๆทยอยทำนะครับส่วนที่มันเสียหายมากเนี่ยก็อาจจะต้องรองบนิดนึงอันไหนที่มีงบค่าใช้สอยอยู่ก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ย สามารถสัญจรไปมาได้หรือบูรณะเบื้องต้นได้เนี่ย ทำทันทีครับขอบคุณครับ
เชิญท่านรวีเล็กอุทัยคำถามที่3ครับยังมีเวลาอยู่เชิญครับ
ครับ ขอบคุณท่านประธานครับ เรียนท่านรัฐมนตรีแบบนี้ครับก็ยังไงก็ฝากทางรัฐบาลนะครับก็ขอบคุณท่านมากที่ท่านรับ เรื่องไปนะครับที่จะไปช่วยเร่งรัดแล้วก็กำกับดูแลให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น รวมไปจนถึง ประเด็นเรื่องการแก้ไขปัญหาระยะยาวครับท่านรัฐมนตรี คือนอกเหนือจากสิ่งที่ท่านได้ชี้แจงมานะครับเรื่องของการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำซึ่งผมเห็นด้วยนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยโครงสร้างต่างๆที่จะมาช่วยในการ ป้องกันหรือบรรเทาภัยจาก ภัยธรรมชาติเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นเดียวกัน อย่างเช่นที่อุตรดิตถ์เนี่ยนะครับ เคยมีการคิดโครงการต่างๆของชลประทานไม่ว่าจะเป็นการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อย่างอ่างน้ำปาดรวมถึงโครงการอ่างเก็บน้ำตรง น้ำมืดน้ำรอกตรงนี้นะครับซึ่งน่าจะมีส่วนช่วยอย่างมากในการช่วยบรรเทา มวลน้ำที่มีกระแสพัดมาอย่างรุนแรงรวมไปจนถึงครับมันจะเป็นการช่วยกักเก็บน้ำเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรสามารถมีน้ำใช้ในช่วงการเพาะปลูกได้อีกด้วยตัวนี้นะครับก็อาจจะอยากฝากทาง รัฐบาลนะครับช่วยพิจารณาหรือทางท่านรัฐมนตรีถ้ามีข้อมูลอยู่ว่าจะมีการดำเนินโครงการเกี่ยวกับการ สร้าง โครงการชลประทานขนาดใหญ่ในพื้นที่ถ้าท่านมีข้อมูลตรงนี้อาจจะสามารถขอให้ท่านช่วยชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่าจะสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้างหรือไม่เพื่อที่จะช่วยทำให้การ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเบาบางลงรวมไปจนถึงครับ การ มีนำเอาเทคโนโลยีต่างๆที่จะช่วยในการแจ้งเตือนอุทกภัยหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติเพื่อจะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนครับสามารถรู้ได้ล่วงหน้าว่าจะเกิดภัยพิบัติอะไรและมีการจัดเตรียมเรื่องการของอพยพได้พร้อมและก็ดีมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เพราะต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ในการท่วมครั้งนี้นะครับ บางพื้นที่ที่เขาไม่เคยท่วมเนี่ย ก็โดนน้ำท่วมด้วยอย่างที่อำเภอตรอน อยู่กันมา 40-50 ปีไม่เคยท่วมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุทกภัยหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยมันรุนแรงมากยิ่งขึ้นการใช้เทคโนโลยีหรือว่าการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อที่จะช่วยแจ้งเตือนแล้วก็สร้างการตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆอย่างหนึ่งที่ทางรัฐบาลควรจะต้องให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นถ้าหากว่าเราสามารถ มีเทคโนโลยีที่บอกชัดเจนได้เลยว่าจะมาน้ำจะมาเมื่อไหร่จะเกิดเหตุการณ์อุทกภัยไหมและสามารถแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนได้ล่วงหน้าหลายๆชั่วโมงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้การตระเตรียมการช่วยเหลือการอพยพเนี่ยมันทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ก็อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีหรือท่านช่วยชี้แจงเพิ่มเติมครับว่านอกเหนือจากการอนุรักษ์ป่า ท่านมีแนวทางการช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาในระยะยาวอย่างไรได้มากอีกได้บ้างอีกนะครับขอบคุณครับ
ขอเชิญรัฐมนตรี ศักดาตอบคำถามที่3ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ เรื่องอ่างเก็บน้ำ3อ่างนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์ผม ได้ดูข้อมูลแล้วนะครับ ผมจะไปเร่งรัดติดตาม ให้เสร็จโดยเร็วนะครับซึ่งมีโครงการเดิมอยู่แล้วครับผมมีข้อมูลเดี๋ยวผมจะไปประสานงานให้ สำเร็จโดยเร็วครับเพื่อที่ประชาชนในพื้นที่จะได้ใช้ประโยชน์อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งในการเก็บกักน้ำไม่ให้ไหลลงมาสู่ด้านล่างโดยเร็วครับ เรื่องการแจ้งเตือนนะครับ กรมปภ.นะครับ หรือส่วนราชการที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่ากรมทรัพยากรน้ำ ก็จะมีศูนย์แจ้งเตือนภัยกับประชาชนอยู่ด้วยระบบ IT SMS อยู่นะครับในวันนั้นก็มีการแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับแต่ผมเชื่อว่า เหตุการณ์ แจ้งเตือนเนี่ยภัยเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย บางครั้งในประชาชนเนี่ยก็ไม่ได้ดูหรืออาจจะไม่เข้าใจเพราะมันถ้าจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยท่านก็ทราบว่ามันฉับพลันมาก แต่สิ่งที่ช่วยเหลือหรือดูแลประชาชนได้ดีที่สุดนะครับท่านประธานครับก็คือผู้นำผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอ วันนั้นท่านนายอำเภอเล่าให้ผมฟังว่าไม่ได้นอนเลยครับทั้งคืน นะครับดูแลชาวบ้านเฝ้าน้ำ ครับเพราะน้ำมันขึ้นอย่างฉับพลันแล้วก็โชคดีของคนอุตรดิตถ์ครับท่านประธานครับได้มีผู้แทนนะครับท่านรวีเนี่ยได้ไปอยู่กับชาวบ้านเลยครับก่อนผมไปผมหาข้อมูลได้คุยกับชาวบ้านหลายท่านนะครับก็บอกว่าเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ย ผู้นำท้องถิ่นนะครับ ไปช่วยดูแลนะครับ ในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ข้อมูลในการแจ้งเตือนผมก็จะรับนะครับรับไปปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องต่างๆที่ผมได้รับจากท่านรวีก็ จะหลังจากนี้ผมจะประสานให้ตามที่ได้ กราบเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังท่านรวีโดยเร็วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอา
ขอนิดนึงครับท่าน
มีฝากรัฐมนตรีนะครับเชิญครับ
ครับ ท่านประธานครับขอนิดเดียวครับสุดท้ายครับอยากจะกราบขอบพระคุณครับท่านรัฐมนตรีนะครับที่ให้ความกรุณานะครับแล้วก็ตอบคำถามในวันนี้นะครับ ในส่วนของที่ท่านว่าเรื่องผู้นำ ในพื้นที่นะครับเป็นอย่างที่ท่านว่าจริงๆครับคือผู้นำท้องที่ท้องถิ่นรวมถึงท่านนายอำเภอท่านนายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนทำงานหนักมากจริงๆครับเพราะว่า ผลกระทบในครั้งนี้มันหนักรุนแรงแล้วก็เราไม่คาดการณ์ว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ซึ่งก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในพื้นที่นะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ขอให้สถานการณ์มันคลี่คลายอยู่เร็วแล้วก็ฝากความหวังไว้ที่รัฐบาลนะครับฝากความหวังไว้ที่ท่านรัฐมนตรีท่านนายกรวมถึงรัฐบาลในการ ช่วยเหลือเยียวยาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลังจากนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าอุตรดิตถ์เหมือนเป็นจังหวัดที่ถูกลืมครับท่านประธาน ไม่ค่อยมีคนพูดถึงจริงๆนะครับทั้งที่สถานการณ์มันรุนแรงมากแล้วก็อยากจะขอให้ ท่านช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ณตอนนี้จริงๆ เพราะว่า เขา แทบจะไม่มีความหวังแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสั่งสมมามันหายไปหมดถ้าหากว่าอย่างน้อยมีการช่วยเหลือจากภาครัฐมีการช่วยเหลือจากทุกฝ่ายที่เข้ามามันก็จะช่วยทำให้เขาเหมือนมีการต่อลมหายใจมีความหวังที่จะดำรงชีวิตอยู่ก็ฝากความหวังไปทางท่านรัฐมนตรีไปยังรัฐบาลด้วยครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรัฐมนตรี ศักดาวิเชียรศิลป์นะครับที่มาตอบคำถาม หวังว่าคงเป็นประโยชน์ พี่น้องประชาชน ทั้งประเทศนะครับไม่ใช่เพราะที่เมืองลับแล นะครับฟังอยู่นะครับเป็นประโยชน์ฝากรัฐมนตรีด้วยนะครับดูแลทั่วประเทศด้วยนะครับ ขอบคุณครับ